ประถมพุทธภาสิตคาถาโย พระนามะเส เชิญเถิด เราทั้งหลายมาสวดคาถาปฐมพุทธภาษิตกันเถิด อเนกชาติ สังสารัง สันทาวิสัง อนิพพิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสังสารเป็นอเนกชาติ คหการัง คเวสันโต ทุกขาชาตะปุนัปปุนัง แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่าง ผู้ปลูกเรือนคือตัณหา ผู้สร้างภพการเกิดทุกคราว เป็นทุกข์ร่ำไป คหการกะ ทิโถสิ ปุณะเคหังนกาหสิ นี่แน่ นายช่างผู้ปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สัพพาเต ผาสุกาภัคคา คหะกูตัง วิสังขตัง โครงเรือนทั้งหมดของเจ้า เราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว วิสังขารคตังจิตตัง ตัณหานังขยมัชฌคา จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นภัยแห่งตัณหา คือถึงนิพพาน
ขอให้ท่านผู้ฟังและรับชมทุกท่าน ทุกชีวิตเพื่อนร่วมโลก พ้นทุกโศกเวียนวนจนสงสาร สู่พระธรรมมรรคผลและนิพพาน ทุกดวงจิตวิญญาณท่วนทั่วกันทุกท่านครับ สุดท้ายขอพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดำรงมั่นคงอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน และขอสาธุชนทั้งหลาย จงพร้อมเพรียงการศึกษาพระสัทธรรมนั้น เพื่อบรรลุถึงความรุ่งเรืองสถาพรสืบไป โดยจิตคารวะยิ่งดินพนพันธ์ครับ